เราตาย เพื่อนปั๊มหัวใจให้เราไปเกิดหน่อย ให้เราไปเกิดเร็วๆหน่อยเพื่อน ผมเป็นวิญญาณอยู่ เพื่อนก็ตาย เพื่อนผู้หญิงตาย เรามาซื้อของดีกว่า เหลือตังค์อีก15ก็จะจับม่อนมาเลย จ่ายตังค์ให้น้องคู่อาจง แบตเหลือ10เอาเลยไง ถ้าไม่ตายสายฟ้า นี่ ครับ ผมได้ท่าใหม่ครับก็คือแล้วลงล่องกระโดดลงเลยนะครับเป็นแอนิเมชัน กระโดดย่ำ เราปั๊มหัวใจเพื่อนก่อน ปั๊มหัวใจเพื่อนจนตาย คนจริงมาเล่นเหรอคนจริงมาเล่น รอเพื่อนมาชุบ โอ้โหหมู โอ้โห โซดา ธาตุไฟฟ้ากำลังอัพอยู่ ธาตุไฟฟ้า โอ้เราโดนทิ่ม เพื่อนท่านจะไม่มาอยู่อ่ะ นอกจากดูในแผนที่ โอ้ เขามาบุกบ้านเมืองแล้วเนี่ย เขามาโจมตีบ้านเราแล้ว เกือบตาย โอ้ตายแบบนั่งเลย เรามา ทุกคนครับเดี๋ยว คลิปหน้าผมน่าจะทำเป็นคลิปจุ่มเบเบ้ก็เอามาตู้กันนะครับ อีคลิปของ วันน่าจะวันต่อไป โอเคเราเอาไว้เท่านี้ดีกว่าครับ แบบนี้ไม่ใช้เวลานานผมไม่อยากเล่นนานด้วยแบบผมอยากเล่นหน่อย โอเคครับคลิปนี้ขอจบเท่านี้นะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะจบเดี๋ยวเรามาตู้ตัวนี้กันก่อน ออก ต้องฆ่าตัวนี้ได้ เราฆ่าได้แล้วคือครับคลิปนี้ขอไว้ด้วยครับสวัสดีครับก่อนที่เราจะลาจากกันขอเยอะมากเลยก่อนที่เราจะลาจากกัน เราต้องตามม่อนโดนไว้ช่วยเพื่อนดีกว่า ตรงนี้ไงตรงนี้ อยากเพื่อนเราจะตายอยากตามม่อนมา ครับคลิปนี้ขอไปขอจบเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
พี่จะทำคลิปเบเบตลงน้ำไหม